ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ความรู้ ความเชื่อ ความคิด การสร้างสรรค์ขึ้นมา และทักษะการปฏิบัติ การปรับตัว การแก้ปัญหาเพื่อความอยู่รอดของตนเองและสังคม จึงมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้มีความสมดุลทางสังคมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตนเอง ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย สามารถสรุปได้ดังนี้ ข้อที่ 1 กลุ่มชาติพันธุ์ ประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายทางชนเผ่า เช่น ชนเผ่าเขมร ชนเผ่าลาว ชนเผ่ากุย หรือซวย และชนเผ่าเยอ ซึ่งแต่ละชนเผ่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งวัฒนธรรมท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกันออกไปตามกลุ่มชาติพันธุ์ ข้อที่ 2 ลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน คนไทยในภูมิภาคต่างๆ มีวิถีการดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกัน แต่มีความผูกพันกับธรรมชาติ ความรู้ทางธรรมชาติทำให้ผู้คนปรับตัว และสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอด และความสะดวกสบาย การประดิษฐ์ พัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การนำพืชพันธุ์ธรรมชาติมาใช้เป็นอาหาร และยารักษาโรค การนำเส้นใยจากพืชมาประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้า กระเป๋า และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น การทำเครื่องมือจับดักสัตว์ป่า สัตว์น้ำ เครื่องมือทุ่นแรง และการทำไร่ทำนา ข้อที่ 3 ความเชื่อและศาสนาที่ตนนับถือ คนไทยมีความเชื่อดั้งเดิมในเรื่องการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ผีบ้าน ผีเรือน เจ้าที่ เทวดา และนับถือมะมวด ผีฟ้า แกลมอ พระแม่โพสพ หรือต้นไม้ใหญ่ และคนไทยส่วนใหญ่ยังนับถือพระพุทธศาสนา จึงนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การทำความดี ละเว้นความชั่ว ภูมิปัญญาที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา เช่น การเขียนภาพกิจกรรมฝาผนังในโบสถ์ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ เรื่องเล่าจากชาดก นรกและสวรรค์ เป็นต้น การสร้างประติมากรรม เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ การสร้างสถาปัตยกรรม เช่น การสร้างโบสถ์ เจดีย์ การแสดงออกของศิลปิน เช่น การแต่งคำประพันธ์ บทเพลง การแสดงละคร ที่นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาหรือชาดกมาใช้ ข้อที่ 4 สภาพทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยมีสภาพทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทำให้มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาอย่างหลากหลาย เช่น บริเวณภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน บางพื้นที่มีน้ำท่วมในฤดูฝน ทำให้มีการแก้ปัญหาด้วยการสร้างบ้านเรือนยกพื้นสูงขึ้น และมีใต้ถุนสูง บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย เป็นเทือกเขาที่มีที่ราบระหว่างหุบเขา มีแม่น้ำไหลผ่าน ทำให้เกิดภูมิปัญญาในการสร้างฝายเพื่อกักเก็บน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มีการปลูกพืช ตามไหล่เขาแบบขั้นบันได ซึ่งทำให้สามารถรักษาหน้าดินที่มีความ อุดมสมบูรณ์ไว้ได้ นับเป็นการรู้จักใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างชาญฉลาดและรู้คุณค่า ข้อที่ 5 การรับความเจริญจากวัฒนธรรมอื่น ประเทศไทยมีการรับวัฒนธรรมอื่นมาจากต่างประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วนำมาดัดแปลง และมีการผสมผสานให้เข้ากับวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของตนเอง จนเป็นที่ยอมรับของคนในท้องถิ่นและสังคมนั้นๆ ข้อที่ 6 ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทยมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เริ่มต้นตั้งแต่อาณาจักรโบราณในประเทศไทย และได้รับอิทธิพลมาจากอาณาจักรขอม และอารยธรรมขอม เมื่ออาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจลง ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ประเทศไทยก็เข้าสู่การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน การที่ประเทศไทยมีสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทั้งด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ทำให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีความเหมาะสมกับยุคสมัย เช่น การใช้รถไถนาแทนควาย การใช้กระเช้าไฟฟ้า รับส่งคนและสิ่งของ ขึ้นลงจากที่สูง การแปรรูปผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ การสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยโดยใช้ประสบการณ์ เช่น การศึกษาค้นคว้า เพิ่มพูนความรู้อยู่สม่ำเสมอ มีการลงมือทดลองตามที่ร่ำเรียนมา ปรึกษาผู้รู้ ลงมือทำงาน และ ผลิตผลงาน รวมถึงการปรับปรุงผลงานและพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพมากขึ้น จึงเกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม และสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้ ทำให้เราสังเกตได้ว่า ปัจจัยที่ส่งเสริมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นมานั้น มักจะมีเหตุปัจจัยจากกลุ่มชาติพันธุ์ ลักษณะการดำเนินชีวิตของผู้คน ความเชื่อและศาสนาที่ตนนับถือ สภาพภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ความเจริญจากวัฒนธรรมอื่น และความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ในยุคสมัยนั้นๆ รวมทั้งมีการผสมผสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยที่มีความสอดคล้องกับการดำเนินชีวิต เพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีความเหมาะสมนั่นเองครับ